จากนี้เรามาดูความหมายของการท่องเที่ยวกันบ้างนะครับ การท่องเที่ยวนั้นก็มีผู้ที่เป็นนักวิชาการให้ความหมายไว้มากมายทีเดียวครับแต่โดยสรุปแล้วการท่องเที่ยวก็หมายถึงการเดินทางเพื่อการพักผ่อนคลายความเครียด แสวงหาประสบการณ์โดยเดินทางจากที่อยู่อาศัยปกติไปยังแหล่งท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราวครับด้วยความสมัครใจไม่ใช่เพื่อการหารายได้นะครับก่อให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ระหว่างนักท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวหน่วยงานของรัฐและคนในชุมชนครับองค์ประกอบของการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดการท่องเที่ยวและช่วยขับเคลื่อนให้การท่องเที่ยวขยายตัวนะครับ ในที่นี้ได้แบ่งองค์ประกอบของการท่องเที่ยวออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนั่นก็คือองค์ประกอบหลักและองค์ประกอบที่สนับสนุนการท่องเที่ยว องค์ประกอบหลักของการท่องเที่ยวก็ประกอบด้วย4อย่างนะครับนั่นก็คือนักท่องเที่ยวทรัพยากรการท่องเที่ยว ธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและประชาชนในท้องถิ่น นักท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดของการท่องเที่ยวนะครับ การศึกษาเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับพฤติกรรมการเดินทางของนักท่องเที่ยว การศึกษาทัศนคติและลักษณะพื้นฐานของนักท่องเที่ยวถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งในการนำข้อมูลไปใช้วางแผนทางการตลาดครับประการต่อมาก็คือเรื่องของทรัพยากรการท่องเที่ยวนะครับซึ่งหมายถึงสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมและวัฒนธรรมประเพณีที่สะท้อนให้เห็นถึงอารยธรรมท้องถิ่นที่มีลักษณะเด่นสามารถดึงดูดความสนใจของนักท่องเที่ยวทรัพยากรการท่องเที่ยวก็แบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือทรัพยากรการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติยกตัวอย่างเช่นสภาพภูมิอากาศชายทะเลน้ำตกภูเขาป่าไม้ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นทรัพยากรที่ดึงดูดความต้องการพื้นฐานของนักท่องเที่ยวทั้งหลายนั่นเองครับ ประการต่อมาก็คือทรัพยากรการท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้นยกตัวอย่างเช่นทรัพยากรการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและสังคมความบันเทิงและความเพลิดเพลินเป็นต้นนะครับต่อมาก็คือธุรกิจในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะฮะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสินค้าและการให้บริการเพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวโดยตรงนั้น ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวก็ประกอบ ด้วย6ธุรกิจด้วยกันนะครับก็คือธุรกิจนำเที่ยวธุรกิจที่พักแรมธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มธุรกิจสินค้าและของที่ระลึกธุรกิจคมนาคมขนส่งธุรกิจนันทนาการและบรรดา6ธุรกิจนี้นะครับก็มีธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจที่พักเท่านั้นที่มีลักษณะให้บริการที่มุ่งรองรับนักท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือประชาชนในท้องถิ่นนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าประชาชนที่อาศัยอยู่ในท้องถิ่นในแหล่งท่องเที่ยวนั้นมีส่วนร่วมในการท่องเที่ยวด้วยการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับให้การต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยไมตรีจิตบางโอกาสก็ทำหน้าที่เป็นผู้ให้ข้อมูลและบริการนักท่องเที่ยวทั้งหลาย ประชาชนในท้องถิ่นนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจท่องเที่ยว ด้วยการเข้ามาทำงานเป็นพนักงานบริการ และก็เป็นผู้อำนวยความสะดวกด้านการท่องเที่ยว ต่อมานะครับเรามาพูดถึงองค์ประกอบที่สนับสนุนการท่องเที่ยวบ้างนะครับ ก็ประกอบด้วยข้อมูลข่าวสารทางการท่องเที่ยว ความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในการเข้าเมือง โครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยว และการสนับสนุนจากองค์การภาครัฐและเอกชนนะครับ สำหรับข้อมูลข่าวสารทางการท่องเที่ยวนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ต่อการพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะให้แก่ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว ทั้งนี้นักท่องเที่ยวและคนในท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ที่ให้บริการทางการท่องเที่ยวนะฮะข้อมูลข่าวสารและสื่อที่เผยแพร่ให้นักท่องเที่ยวนั้นจะต้องมีหลายลักษณะนะครับ เช่นอาจจะผ่านสื่อสิ่งพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ หรือทางอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของความปลอดภัยและการอำนวยความสะดวกในการเข้าเมืองนะครับ ก็แยกพูดเป็น 2 ประเด็นนะครับ เรื่องของความปลอดภัยก่อนละกันนะครับ เป็นปัจจัยที่มีผลต่อการตัดสินใจเดินทางท่องเที่ยว ถ้าแหล่งท่องเที่ยวมีภาวะสงคราม การก่อการร้าย การก่ออาชญากรรม แหล่งท่องเที่ยวก็จะไม่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ส่วนเรื่องของการอำนวยความสะดวกในการเข้าเมืองนะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการดึงดูดนักท่องเที่ยว เพราะเป็นปัจจัยที่สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินทางเข้ามาสู่ประเทศนั้นนะครับ หน่วยงานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอำนวยความสะดวกก็มีหลายหน่วยงานนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่าอากาศยานระหว่างประเทศ หน่วยงานตรวจคนเข้าเมือง หน่วยงานด้านศุลกากรครับ ประการต่อมาก็คือโครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยวครับ เป็นองค์ประกอบที่สนับสนุนให้การท่องเที่ยวดำเนินไปได้ด้วยดีครับ แล้วก็ทำให้เกิดความสะดวกรวดเร็วในการดำเนินธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวที่ขาดโครงสร้างพื้นฐานเพื่อ การท่องเที่ยวนะครับ ก็จะไม่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนและก็นักท่องเที่ยว โครงสร้างพื้นฐานเพื่อการท่องเที่ยวที่สำคัญก็มีหลายอย่างนะครับ เช่น ระบบไฟฟ้า ระบบประปา ระบบสื่อสารและโทรคมนาคม รวมถึงระบบสาธารณสุขเป็นต้นครับ ประการสุดท้ายนะครับขององค์ประกอบที่สนับสนุนการท่องเที่ยวก็คือเรื่องของการสนับสนุนจากองค์การภาครัฐและเอกชนนะครับ การพัฒนาการท่องเที่ยวต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายนะครับ ทั้งองค์การภาครัฐและภาคเอกชน รวมถึงองค์การที่ไม่ใช่ของรัฐ ไม่แสวงหาผลกำไรหรือที่เรียกว่า NGO นะครับ ประเทศใดที่องค์การของรัฐและเอกชนมีความเข้าใจกัน ร่วมมือกันในการวางแผนพัฒนาและส่งเสริมการท่องเที่ยว ภาคการท่องเที่ยวก็จะพัฒนาได้อย่างเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วครับ มาพูดถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนกันบ้างนะครับ ถ้าพูดถึงการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั้นก็มี 7 ขั้นตอนด้วยกันครับ ขั้นตอนแรกก็คือการกำหนดเป้าหมายและวัตถุประสงค์ ในขั้นตอนนี้นะครับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็จะต้องเข้ามามีส่วนร่วม เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย วัตถุประสงค์ ให้เกิดความสอดคล้อง ก่อนที่จะมีการเริ่มการพัฒนาทรัพยากร ก็ควรจะต้องระดมความคิดนะฮะเพื่อให้สามารถพิจารณาถึงผลกระทบในด้านบวกและด้านลบ การดำเนินการพัฒนาทรัพยากรให้ละเอียดรอบคอบ ประการที่2นะครับก็คือการระบุโครงสร้างของตลาดการท่องเที่ยวนั่นเองครับโครงสร้างของตลาดการท่องเที่ยวในแต่ละท้องถิ่นนั้นก็มีความแตกต่างกันนะครับ จึงจำเป็นต้องมีการระบุถึงโครงสร้างของตลาดการท่องเที่ยว ว่ามีลักษณะเด่นในด้านใด เช่นการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ การท่องเที่ยวเชิงเกษตร การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพเป็นต้น นอกจากนี้นะครับก็ยังต้องมีการระบุถึงกลุ่มนักท่องเที่ยว ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวหลักของแหล่งท่องเที่ยวที่จะเข้ามานะครับ เช่นกลุ่มนักท่องเที่ยววัยทำงาน กลุ่มนักท่องเที่ยววัยรุ่น หรือกลุ่มนักท่องเที่ยวสูงวัยเป็นต้นครับ ในข้อที่3นะครับก็จะพูดถึงเรื่องของระบุแหล่งท่องเที่ยวและทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ รูปแบบของการท่องเที่ยวก็ขึ้นอยู่กับทรัพยากรในแหล่งท่องเที่ยว ดังนั้นการระบุแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ทรัพยากรให้ชัดเจนก็จะทำให้สามารถจัดสรรงบประมาณบุคลากรและก็วิธีการในการจัดการทรัพยากรต่างๆ ได้อย่างเหมาะสมยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ประการต่อมาก็คือเรื่องของการตรวจสอบสภาพแวดล้อมของแหล่งท่องเที่ยว สภาพแวดล้อมทางการท่องเที่ยวก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่จะมีผลต่อความสำเร็จของการพัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยว หากชุมชนขาดความร่วมมือกันก็จะไม่สามารถทำให้การพัฒนาต่างๆ นั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ แล้วก็การตรวจสอบสภาพแวดล้อมของแหล่งท่องเที่ยว ก็จะทำให้เราได้ทราบถึงปัญหา แล้วก็สามารถจัดการกับปัญหาเหล่านั้นได้อย่างตรงจุดครับ ประการที่5ครับก็คือเรื่องของการประเมินแง่มุมต่างๆ ของแหล่งท่องเที่ยว เมื่อมีการตรวจสอบแล้วก็ระบุสภาพแวดล้อมของแหล่งท่องเที่ยวแล้ว ก็จะต้องมีการประเมินปัญหาแล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้น ทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบโดยภาพรวมนะครับ ก่อนที่จะมีการลงทุนแล้วก็มีการดำเนินการจัดการด้านทรัพยากรท่องเที่ยวต่อไปนั่นเองครับ มาถึงข้อที่6นะครับก็คือเรื่องของการดำเนินการทางด้านการพัฒนาทรัพยากรท่องเที่ยวครับ ซึ่งขั้นนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากที่สุดนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการปฏิบัติและก็ดำเนินการตามแผนงานของการพัฒนาการท่องเที่ยว ดังนั้นขั้นตอนนี้ก็จำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับการติดตามผล การตรวจสอบการดำเนินงานอย่างใกล้ชิดและก็ต่อเนื่องด้วยแหละครับ เพื่อให้แน่ใจว่าได้มีการดำเนินการตามแผนงานตามวัตถุประสงค์ที่ได้ตั้งไว้ และก็สามารถปรับแก้ไขได้อย่างทันท่วงที ในข้อที่7นะครับซึ่งเป็นข้อสุดท้ายก็คือการวัด และจัดทำข้อเสนอแนะ เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน และการพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน การวัดผลกระบวนการพัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยว ต้องอาศัยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้เห็นว่าการพัฒนาทรัพยากรนั้นเป็นไปตามเป้าหมายหรือไม่ นอกจากนี้ก็ยังจำเป็นจะต้องมีการพิจารณาถึงผลกระทบทั้งด้านบวกและด้านลบนะครับ เพื่อให้สามารถนำมาปรับปรุงพัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยภาพรวมให้ดียิ่งขึ้น มีข้อสังเกตว่าการพัฒนาทรัพยากรการท่องเที่ยวโดยทั่วไปสามารถทำได้ทุกระดับเลยครับ ซึ่งเป้าหมายของการพัฒนาทรัพยากรในระดับท้องถิ่นนั้นถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ เนื่องจากว่าคนในท้องถิ่นนั้นก็จะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติของตนเป็นอย่างดีนั่นเองครับ